สำหรับ Like เนี่ยเราเปิดกันตั้งแต่ในช่วงปี 2018 นะคะ แรกเริ่มเนี่ยเราก็ทำกันในครัวแล้วก็วางขายที่ Fitness Studio ของเรา
เราสองคนเป็นพวกบ้าค่ะ บ้า
บ้า
ไม่อยากบอกว่าตัวเองบ้า เวลาที่เรารักที่จะทำอะไรชอบทำอะไร เราก็จะเอา passion ตัวนี้เนี่ยมาเป็นตัวกำหนดว่าเราอยากจะทำในสิ่งนั้น กรีกโยเกิร์ตของเราคือรสชาติอร่อยมาก high in protein แล้วก็แคลเซียม มันจัดเป็น superfood กลุ่มหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าจะหากรีกโยเกิร์ตดีส่วนใหญ่จะต้องเป็นของนำเข้า ก็เลยตัดสินใจเลยว่าทำกันเองแล้วกันเนาะลินกับลี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเปิดตลาดให้กับเรา
ที่เลือกโฆษณากับ Grab เนี่ยเพราะเชื่อมั่นในฐานลูกค้าของ Grab นะคะ ซึ่งมั่นใจว่ามีผู้ใช้หลากหลาย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
พอใจมาก ๆ กับผลตอบแทนที่เราได้มา ยอดขายของ Like เติบโตถึง 3 เท่าเนาะจากวันหนึ่ง 3-4 ออเดอร์ ตอนนี้เราได้สูงสุด 16 ออเดอร์ต่อวันค่ะ ลี่กับหลินชอบ Ad Manager ตรงที่มันใช้ง่าย แล้วก็สามารถควบคุม budget ได้ด้วยค่ะ เราก็จะเลือก keyword ให้ได้มากที่สุด ครอบคลุมที่สุด ไม่ว่าจะสะกดถูกสะกดผิดทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเขาหาเราเจอสำหรับการใช้ Search Ad เนี่ยมันพุ่งไปหาลูกค้าที่เขาพร้อมที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาต้องการที่จะซื้อโยเกิร์ตอยู่แล้ว แต่ยังไม่รู้จักแบรนด์ของเรา หรือว่าเขาอยากจะทำความรู้จักกับแบรนด์ใหม่ๆค่ะ ถึงจุดนี้หลินกับลี่เรียกสถานการณ์ของโควิดว่า COVID School of Business ค่ะ มันโหดมันฮามาก มันทำให้เราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา การมาทำโฆษณากับ Grab เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน strategy ที่เราใช้ในการขยายฐานลูกค้า แล้วก็เพิ่มยอดขายในช่วงนี้ค่ะ
สิ่งที่วาดฝันไว้กับ Like เนี่ยคือในอนาคตเวลาใครพูดถึงว่าโยเกิร์ตที่ดีที่สุดมีคุณภาพที่สุดทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Like Yogurt ค่ะ